โอ้ สวัสดีด้วยนะครับ จะเอียงทำไมเนี่ย วันนี้ก็อยู่กับ March Gamer ที วี เช่นเคยนะครับ ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วย นี่ครับผมจะพามาดูประวัติของเกมเนี่ย ว่าผมได้คะแนนเท่าไหร่ครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไร น่าจะเป็นตาย ตายเท่าไหร่หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อันนี้ไอเทมที่ผมเก็บมาตั้งแต่เริ่มเล่นครั้งแรกจนถึงครั้งนี้นะครับ ถือว่า โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบสาม เอ้ย แปดสิบสอง ไอเทม เก็บได้ไงวะเนี่ย Animal Hunter ฆ่าสัตว์นะครับ แล้วก็ซอมบี้ ฆ่าซอมบี้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตัว ฆ่าเล่นกับเพื่อนกี่คนหรือฆ่ากับฆ่าเพื่อนกี่คนนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดต่างๆ กดเข้าเกมมาก็กด play เลยนะครับ กด play นี่ จากนั้นนะครับ มันจะมีโหมดให้เล่นแบบ multiplayer ให้คุณกดตรงนี้ครับ แล้วก็สร้าง map ครับ แล้วก็บอก สร้าง map เล่นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบ multiplayer ครับ แต่ single player นะครับ ผมจะพามาดูตรงนี้ครับ ที่ผมตกใจอย่างมากเลยครับ เพราะผมไม่เคยได้ของดีอะไรขนาดนี้ครับ รอโหลดสักสามวินะ ทุย ไม่ใช่นะครับ ขยับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Awaiting Player กำลังประมวลผลผู้เล่นนะครับ โอเคครับ อืม เร็วๆสิ โอเคครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะนะ ที่ผมจะบอกนะครับ คือตอนแรกผมไปเกิดตรงนู้นนะครับนะเกิดตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นนู่นไกลๆตรงนั้น ตรงหลังเขาตรงนู้นน่ะ น่ะ ตรงนู้นหลังเขาที่มีหินนะครับ แล้วผมก็ได้เดินมาตรงนี้ครับ เดินมาที่เสาไฟฟ้าสีแดงๆเห็นไหมครับน่ะ สูงๆหน่อยครับ นั่นน่ะ เสาสีแดงกระพริบกระพริบอย่างนั้นแหละครับ แล้วผมก็มาเห็นตรงนี้ครับ ผมก็เดินมาเก็บของครับ โดยที่ยังไม่เคยโดนซอมบี้กัดนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่สองที่ผมเคยค้น ภารกิจสำเร็จนะครับ แล้วผมตกใจมากนะครับ ระหว่างที่สองหลังเนี่ย สองบ้านสองหลังข้างหน้าเป็นฟาร์มนะครับ ผมได้ได้ไปเจอสิ่งนี้ครับ นี่ครับ ตัวผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ยังไม่ได้ใส่เสื้อเพิงเสื้อผ้าอะไรนะครับ ก็
แล้วไม่ใส่เสื้อผ้าปะ
อืม ตัวละครพ่อ อันนี้เสียงพ่อผมนะเนี่ย นี่ครับ มี มีแค่กระเป๋าครับ ตัวละครยังไม่มีเสื้อผ้า แต่ว่าสิ่งที่ผมตกใจครับคือ ผมไปเก็บหลังแรกครับ เก็บไอ้สองอันนี้ได้ครับ คิดดูดิครับ ผมเก็บ barrel double barrel ได้สี่กระบอกอะครับ คิดดูครับ โอ้โห เนี่ย หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันมอยเซน หนึ่ง สอง สามนะครับ สาม เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็อันที่สี่นะครับ อุ้ยอุ้ยเลยเลยเลยอันที่สี่ครับ อันที่สี่ รวมถึงดาบอันนี้นะครับ ผมเก็บมาได้สองอันเนี่ย โอ้โห เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะครับ โอ้โห ผมยังงงเลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ crossbow นะครับ crossbow ผมก็เก็บมาได้สองอันเช่นเดียวกันนะครับ crossbow เนี่ยครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็หมอยสัน ก็เต็มอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อืม ไปดู skill ดีกว่า
โอ้ สี่โมงแล้วคืนนี้เงียบเลย
โอเค ยัง craft อะไรไม่ได้ โอเคครับ ก็แถลงอย่างนี้แล้วครับ ก็ครั้งหน้าผมอาจจะถ่ายสถิติใหม่ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ของใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย